วันนี้เช้าวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ แปลงนาแปลงเดิมค่ะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยว ผลผลิตข้าวเปลือกหอมดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเริ่มดำเนินการปรับแปลงนาค่ะ ตอนนี้เราได้ไถและหว่านถั่วเขียวพันธุ์ชัยนาท แปดสิบสี่ขีดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือก็มารอลุ้นนะคะว่าถั่วเขียวที่เราหว่านลงไปนั้นจะงอกหรือไม่นะคะ แต่เท่าที่ดูแล้วนะคะ หลังจากผ่านไปได้ ห้า วันค่ะ มีความชื้นในพื้นดินพอประมาณนะคะ เราเริ่มเห็นเมล็ดถั่วเขียวดีดขึ้นมาแล้วค่ะ ซึ่งถือว่าแข็งแรงมากเลยทีเดียวนะคะ ถั่วเขียวพันธุ์ชัยนาท แปดสิบสี่ขีดหนึ่ง ค่ะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ถั่วเขียวสำหรับปรุงดินได้มากน้อยเพียงใดนะคะ